มันอยู่ไหนเนี่ยไอ้ม่อนน่ะ ร้องอยู่ข้างล่าง ปล่อยออกมาแล้วปล่อยออกมาแล้วไม่ดูสิคะเนี่ย เนี่ยลูกรักเนี่ยลูกรักจริงๆไม่รักลูกไม่รักลูกแล้วจะรักใครอ่ะเนี่ยลูกรักจริงๆเนี่ยอ่ะดูพอแม่ปล่อยแล้วอย่างเงี้ย อ่ะ คร่ำครวญมา2-3 วันแล้ว ไปนะข้ามไปนะตายนะข้ามไปนะข้ามไปนะอย่าข้ามไปนะ อย่าข้ามไปนะอย่าข้ามไปนะ เออ ให้มันรู้บ้าง อยากวิ่งวิ่งไปอย่าข้ามไปเข้าไปหาพี่ฝนอีก แต่เอียปีนเข้ามาไม่อ้อมปิดรั้วค่ะปีนเข้ามาค่ะ อย่าข้ามไปนะตายนะ นี่มันวิ่ง <laughs> อ่ะจ้องจะข้ามเอาเข้าไปโอ้ยไม่อ้อมถ่ายไม่ทันมันค่ะมันวิ่งเร็ว ขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยขอให้ได้ขึ้นไปปีนแค่นี้อย่าข้ามไปนะไอ้มอน เดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะอย่าข้ามไปนะชะเง้อมอง อย่าข้ามไปตายเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ ปอเปิด ปอเปิดร้องเรียก อ้วน จะเปิดรั้วแล้วบอกว่าอย่าข้ามไปแม่จะเปิดกรงแล้ว มองได้ข้ามไปไม่ได้นะ แม่จะไปรีบไปเปิดกรงแล้ว เออ แล้วซนตามภาษามันนะคะแต่มันไม่ไปไหน แป๊บเดียวกระโดดขึ้นหลังคากรงพี่ฝนซะงั้น เห็นเงาตัวเองในกระจกค่ะ เพชรก็ไม่อยู่ห่างแม่เลยเนี่ยดูค่ะดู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 ค่ะดูดูค่ะดู ลูกรักแม่รักจริงๆเลยรักจริงๆยิงจักๆเนี่ย ตูดสายตูดสายตาเอียอยู่เนี่ย ไอเอียฝนเบาปัดนี้เถอะจะฝนเบาเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนฝนเบาฝนเบา ปัดโธ ฝนยาฝนบะไอหมานี่ <laughs> โน แมวกับเบาะรถนี่ไม่ได้เลยค่ะ อุตส่าห์ชมมันนะว่ามันไม่ฝนเบาะแม่อ้อมนะ เปิด เตรียมตัวกินข้าวกันนะลูกฮะโอ้โห ลูกชายแม่ โอ้โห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  ดูดิไปกิ้งให้มันสกปรกทำไมลูกฮะโอ้โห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  โอ้โห ลูกรักนะลูกรักแม่นะมากิ้งให้มันสกปรกทำไมล่ะลูก อ้วนฮะ อ้วนตุ้ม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 เขี้ยวจริงเลย เวลาอุ้มนะคะก็จะฟัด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 มันนะบีบบีบบีบตัวมัน <laughs> มันน่ารักไงมันอ้วน อ้วนมาก ว่ากี่โลไม่รู้ขนาดตะวันยัง5-6 โลนะปึ๊ดไม่ปาไป10 โลเหรอคะเนี่ย แต่เอียไปละม่อนไปไหนแล้วเนี่ย ม่อนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ เปิดกรงแล้วค่ะอ๋อแม่อ้อมจะต้องไปเปิดกรงก่อนไอ้ที่ให้มาวิ่งเพราะแม่อ้อมจะไปเปิดกรง นะไปเปิดกรงก่อนอย่าหาทางออกไปนะม่อนนะ อย่ามาทำเป็นหาทางออกไปไม่ได้นะ อย่าคิดหาทางออกไปเลยนะ คือมันน่ารักอ่ะ อยู่ใครก็อยู่ได้ ม่อนเดี๋ยวนี้มันก็ไม่เกเรนะคะไม่เกเร เมื่อก่อนมันเกเรแต่เดี๋ยวนี้มันไม่เกเรแล้ว โอ้โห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  จับหัวมันอ่ะ นั่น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 เอาละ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  หยอกกันหยอกกัน ยักษ์กับยักษ์ จะเปิดกรงก็ยังไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่ต้องคอยเวียนมาดูค่ะมันไว้ใจไม่ได้ ประตูนะแค่แปะไว้เฉยๆนะคะตรงช่องนั้นนะแม่อ้อมแปะไว้เฉยๆนะไม่ได้ผูกอะไรเลย นึกบอกว่าเวลาพี่ฝนมาอึมาฉี่เนี่ยแม่อ้อมต้องแบบล้างอย่างหนักเลยอ่ะเพราะแบบนี้นี่แหละค่ะ ม่อนอย่าเลียอะไรนะ ถ้าแมวจรอ่ะมันจะไม่กลัวเสียงรถไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเวลารถวิ่งผ่านไปหรือคนเดินแต่ถ้าเป็นแมวที่มันเหมือนเมฆหมอกลุงอย่างเงี้ยหรือน้องฟ้าอย่างเงี้ยไม่ได้ น้องฟ้าไม่อ้อมเอามาได้นะคะแต่ว่าเราก็ต้องคอยดูแต่น้องฟ้าเขาจะไม่โดด เขาก็จะอยู่กับเนี่ยแหละค่ะเดินไปเดินมาแค่นี้ ใช่เรื่องไหมเนี่ยฮะ มันแก่หรือปะขนขาวๆมันคือมันงอกออกมา แมงมัน ตีลังกา โอ้โห โอ้โห อยากโอ้โห อยากกิ้งเกือกเหลือเกิน ให้มันสกปรกซะอย่างนั้น แม่จะไปเปิดกรงนะ อย่านะอย่าเห็นเอียออกไปแล้วออกตามเอียไม่ได้นะ ไม่ได้นะออกตามเอียไม่ได้นะ ออกตามเอียไม่ได้นะปื๊ดนะแม่บอกเลยนะ ดูแต่เอียมันทำค่ะดูแต่เอียมันทำ นำเขานี่นำเขานี่ จะไปปิดจะไปเปิดกรงก็เปิดไม่ได้ คือเอาจริงๆนะคะต้องเฝ้าอ่ะ ไว้ใจไม่ได้แต่ปีนไปขี้เกียจไปตามหาใจหายแวบเลยอะ แต่ปื้ดเรียกแล้วออกมาค่ะเคยออกไปปีนออกไปครั้งหนึ่งแล้วแม่อ้อมไปตะโกนเรียกวิ่งออกมา ไปบ้านข้างเพื่อนเพื่อนบ้านแบบถัดไปหลังที่สอง ม่อนเอ้ย เข้าบ้านนะลูก แม่จะไปเปิดกรงนะห้ามปีนออกไปไม่ได้นะ ปีนออกไปไม่ได้นะ ห้ามปีนออกไปไหนกันนะ เข้ามาในกรงพี่ฝนทั้งนั้น <laughs> พี่ฝนก็ทำหน้าแบ๊วเข้ามาทำไมเนี่ยเข้ามาในกรงฉันทำไม <laughs> พี่ฝนบอกเข้ามากรงฉันทำไมเมื่อวานอาบน้ำฉีดยาอย่าพ่นมันหมดน้าองสั่งไปแล้ว นะ นามอน แต่ไม่เดิน กลัวพี่ฝนกลัวทำไมพี่ฝนน่ะพี่ฝนไม่ต้องกลัว